วันนี้เราจะมารีวิวสายการบิน Hainan Airlines ที่เรานั่งไปปักกิ่งมา รอบนี้บิน flight ดึก เครื่องออกเที่ยงคืน สี่สิบ ไปถึงปักกิ่งหกโมงสี่สิบ เริ่มที่การจองตั๋วเราจองผ่านแอป ทริป ดอท คอม อันนี้ไปกัน สี่ คนสนนราคาไปกลับอยู่ที่คนละประมาณ สิบ ใบเทา ซึ่งราคาอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เดินทางแล้วก็โปรโมชั่นที่เพื่อนๆกดได้นะ ส่วนเรื่องการเช็คอินเราเช็คอินออนไลน์มา ระบบจะเปิดให้เช็คอินออนไลน์ก่อนเวลาบินจริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วไปกันเลย มากันที่สัมภาระกันบ้าง หิ้วขึ้นเครื่องได้ หนึ่ง ชิ้น ไม่เกิน สิบ กิโล และโหลดใต้ท้องเครื่องได้ หนึ่ง ชิ้น ไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโล ส่วนรูปแบบเก้าอี้ที่นั่งจะเป็นลักษณะ สามสาม มาดูด้านเบาะที่นั่งกันบ้าง โดยรวมถือว่านั่งสบายไม่อึดอัดนะ อันนี้พูดในฐานะที่เป็นผู้หญิงตัวประมาณกลางๆ แต่ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่อาจจะแน่นนิดนึงนะ แผงด้านบนก็จะมีไฟอ่านหนังสือ แล้วก็แอร์ แล้วก็ไฟรัดเข็มขัด ส่วนการปรับแอร์เนี่ยมันจะเป็นใบพัดแบบนี้ เราก็สามารถหมุนไปหมุนมาเพื่อปรับระดับแอร์ได้เลย อากาศโดยรวมตลอดทั้ง flight ไม่ร้อนไม่เย็นไม่ต้องใส่เสื้อหนาวนะจ๊ะ ส่วนที่ชาร์จไฟจะอยู่ระหว่างเก้าอี้ที่นั่งข้างหน้า จะเป็นการเสียบ ยู เอส บี ได้สองรู ใครเป็นหัวแบบอื่นอาจจะต้องเตรียมหัวต่อมาหน่อยนะ ส่วนโต๊ะก็บิดเปิดได้จากตรงนี้แล้วก็ดึงลงมา ก็ใช้กินข้าววางแล็ปท็อปอ่านหนังสือได้ ส่วนพื้นที่ด้านบนเก้าอี้ก็จะเป็นโบรชัวร์เรื่อง safety แล้วก็จะมีถุงอ้วกให้หนึ่งใบ มาดูพลาสติกชิ้นนี้บ้าง ตอนแรกงงมากว่าเอาไว้ทำอะไร แต่เห็นคนอื่นเขาทำก็เลยทำตาม อ๋อ มันเอาไว้วางมือถือ วางแท็บเล็ต เอาไว้ดูหนังฟังเพลง จะได้สะดวกขึ้นอะไรแบบนี้ วางได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งเลยนะ ปอลอทุกคนจะได้น้ำเปล่าขวดเล็กขวดหนึ่งแบบนี้ด้วย ก่อนเครื่องออก ทีวีบนหัวเราก็จะเด้งลงมา เขาจะเปิดเป็นวิดีโอแนะนำเรื่อง safety วิธีการช่วยเหลือตัวเองเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ แล้วเขาทำคลิปน่ารักมากอย่างที่ทุกคนเห็นเหมือนเป็นละครเรื่องนึง ตอนนี้เที่ยงคืน สามสิบเก้า นาทีล้อหมุนแล้วจ้า ออกตรงเวลาไปกันเลย พอเครื่องขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง เขาก็จะเริ่มหรี่ไฟลง ไฟในห้องโดยสารจะเป็นประมาณนี้มืดๆหน่อย แล้วก็มีไฟสีฟ้าอยู่ข้างบน มาชมห้องน้ำกันต่อ เขามี hand cream ด้วยนะทุกคน ส่วนขวดนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร เพราะว่ามันหมุนไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็น space สำหรับการเปลี่ยนผ้าอ้อมสำหรับคุณแม่และเด็ก และก็จะเป็นโถส้วมถังขยะ มีทิชชู่สำรอง แล้วก็อ่างล้างมือ และก็มีกระจกรอบด้านเลย รวมๆก็ห้องน้ำจะประมาณนี้นะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาตีสามสิบสามนาที แอร์เริ่มเสิร์ฟอาหารแล้ว รอบแรกเขาจะแจกเป็นกล่องออเดิร์ฟก่อนก็จะมีพวกขนมปังช้อนส้อมโยเกิร์ตผลไม้อะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเมนูหลักจะตามมาทีหลังจ้า อ่ะ อันนี้มาดู detail ใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกลมนะ แล้วก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ยี่ห้อ Imperial แล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ยี่ห้อ Riches ผลไม้มี สาม ชิ้น มีสับปะรดมะละกอ แล้วก็แก้วมังกร ถ้าถามว่าอร่อยไหมมันอร่อยแหละ แต่ว่ามันตีสามอะเนอะ ก็เลยอึนๆนิดนึง เสร็จแล้วเขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มกันต่อ อันนี้เรา request เป็นน้ำส้มมานะจ๊ะ พวกโค้กอะไรก็มี เมนูหลักมาแล้ว อันนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะ แต่เรากินแล้วมันรู้สึกคล้ายๆผัดไทยอะไรประมาณนั้น โดยรวมอร่อยนะ เราชอบรสชาติดี แต่ก็กินไม่หมดอยู่ดีเพราะความตีสามอะเนอะ และเนื่องจาก flight ขากลับ detail ทุกอย่างก็เหมือนขามาเนี่ยแหละ เราเลยจะมารีวิวแค่อาหารขากลับนะ เริ่มที่กล่องออเดิร์ฟรอบนี้จะเป็นเนย ส่วนอันนี้คล้ายๆซอสพริก แล้วก็ห่อเนี้ยไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่เหมือนเครื่องข้าวต้มเลย แล้วก็มีขนมปังก้อนกับผลไม้สามชิ้นเหมือนเดิม จะเป็นพวกแคนตาลูปเมลอนแล้วก็แตงโม แล้วก็รอบนี้จะมีห่อสลัดเล็กๆมาให้ด้วย ปิดท้ายที่ผ้าเย็นกับช้อนส้อมจ้า ส่วนเมนูหลักเขาจะมีให้เลือกระหว่างเนื้อไก่แล้วก็ปลา เราเลือกปลามานะ เปิดมาก็จะเป็นเพนเน่ปลา จะ feel ประมาณตะวันตกนิดนึงจะเป็นครีมครีมเหมือนแบบพวก white sauce เรื่องเวลาเสิร์ฟอาหารขากลับพอดีว่าวันนั้นอะ flight มัน delay เพราะลูกเห็บตก แต่เครื่องขึ้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็เสิร์ฟแล้วนะ ตัดภาพไปที่ขาไปเหมือนเดิม กินอิ่มแล้วนอนไปแป๊บหนึ่งก็ warp มาที่ปักกิ่งแล้วจ้า เครื่องของไหหนานจะมาลงที่เป่ยจิง Capital Airport นะทุกคนไม่ใช่ต้าชิงนะจ๊ะ ที่เลือกสนามบินนี้เพราะว่ามันใกล้เมืองมากกว่าเดินทางสะดวก วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือก Hainan Airlines กันได้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย